ตึบ
เออ รู้สึกมันมันชักจะเกิดการตึงเครียดแล้วนะ
สถานการณ์สงครามโลกเริ่มตึงเครียดแล้ว
ตึงเครียดแน่นอนครับ ใครไปเชิญกับบอทสองตัว easy กันเนาะ medium แม่งก็อย่างเงี้ยแหละครับ
อู้แมงวี
ไอ้ยะสองสี่ตัว
แมงวีมาแวว
เอ้ย ป้อมทางขวาผมยิงแล้วนะ
แมงวีมาแวว
ยิง ยิงแล้ว
ไหนว่าไอ้เหี้ยกูคนถ่ายกูต้องโอ้โหไม่มีเวลาคุมฐานดูไม่มีเวลาดูฐานตัวเองเลยเนี่ย
โอม อืม โอมอ้าว มันล่องหน เหรอ <laughs> ทางเนี้ย
ไอ้ยะ
รอดไม่มิด
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยอะไรมาอะไรมา
ไอ้เหี้ยลำมึงเห็นลำมาเล่งไหมนะ <laughs> บินอยู่กลางด่านเลยเนี่ย โอ้โห
โอ
เฮ้ย มาเอาทหารมา
้
โอ้
มาเอาทหารมา เวละ เวละ
ไอ้แบ็คอัปเกรด
ถอยเลยถอย
อัปเกรด
ถอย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 
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไปไม่ถึงไปไม่ถึงเดี๋ยวว่านึงดูมีรถถังเราดูก่อน
advance anti-tank เลย เฮ้ยแบ็คลืมอะไรเปล่า
เรื่องอะไรจ๊ะ
หรือป้องกันฐานตัวเอง
โอ้โห
แม่งมาถึงตีนสะพานแล้วเฮ้ย
พูดเหมือนจะสายเกือบสาย
มันมาถึงตีนสะพานแล้วเฮ้ย
อันนึง
มันลงไหน มันลงไหน
กูต้องเสียตังค์ซื้อรถถังให้มึงอีกแล้ว
ฐานตัวเองอ่ะ ไม่ต้องกลัว I am I am โอ้อะไรวะกูจะสร้างป้อมมาแป๊บนึง เออเออเอ้ยเหมือนเอ้ยกูจิ้มผิดเหรอเมื่อกี้
เอาสักอย่างเถอะเออ
เมื่อกี้จิ้มผิดเหรอวะ
ใครมีแต้มเยอะสุด ตอนนี้ใครมีแต้มเยอะมั่ง
ผมห้า
ห้า เอ้ยยังไม่ต้องดีกว่าเอ้ยคุมคุมฐานพี่หน่อยคุมฐานพี่หน่อย
อ่าไอ้รถตังมีเท่าไหร่วะโชว์มาให้หมด
ใช้
หนึ่ง
ใช้ใช้เน็ตเลยคุมฐานพี่หน่อย
หนึ่ง
สามนาที
เฮ้ย ตอนนี้บอท บอทเริ่มมากระจุกอะไรไม่รู้แถวพี่แล้วมันรู้แล้วว่าพี่ <laughs> กำลังจะไอ้นั่นละเซอร์ไพรส์มันแล้ว เซอร์ไพรส์ดีดีไหมเนี่ยเอา unit คนก่อน อ้ายเหี้ยไม่ได้ unit คนแม่งสู้รถถังไม่ไหว
เฮ้ยรถจังรู้สึกว่าทางฝั่งรถจังรู้สึกว่าเอ่อปตอน่าจะเอื้อมไหวป่ะปตอเอื้อมหน่วยป่ะ
เฮ้ย
ไม่
ไม่รู้ดิ
เริ่มกระตุกกระตุกขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เอื้อเนี่ย
ซูมเข้ามา ซูมเข้ามาแล้วหายกระตุกนิดนึง
ปรับ ปรับไอ้นี่ก็ได้ปรับ texture ลงก็ได้เออ texture ลงก็ได้
โอ้ช่างมัน เล่นได้ แค่ประสิทธิภาพในการเล่นพี่ตกลงแค่นั้นแหละ คือตอนนี้ใครใครฐานใครแม่งสบายมั่งวะ กูขอ fighter ด่วนเลย
ผมไม่สบายโดนบุกตลอดเวลาเลย
ฐานผมมีฐานผมสบายสบายแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อน
ขอ fighter ด่วนเลย มาเคลียร์น่านฟ้าหน่อยดิ
เฮ้ยแต่ฐานแต่ว่าสนามบินไกลหน่อยวะแป๊บนึงใช้เวลาสี่วิ
เออไม่เป็นไร สร้างรอไปก่อนเลยสร้างเสร็จเมื่อไหร่บอกแล้วพี่กดทีเดียว โอ้ด้านนี้ก็ทั้งไฟทั้งปืนเหี้ยโอ้ยิงกระหน่ำอย่างเละแล้วก็จบไปแล้วนะครับ ยิงเสร็จกันไปแล้วด้านนี้ก็ ฐานของไอ้แบ็กก็ แม่งอยู่แนวหน้าแต่ฐานแม่งโคตรสงบเลยไม่มี <laughs> ไม่มีใครมาเยี่ยมเยียนเลย
ฝั่งนี้สิครับเยี่ยมเยือน
ฐานจืดนั่นเองฮะไม่มีใครอยาก
ไอ้เหี้ย
เยี่ยมเยือนทุก
บุกฐานมันจืด
ด้านกูนี่ก็
ทุกสิบนาไม่กี่นาทีครับมันก็เยือนแล้วครับ
ด้านพี่นี่ก็ กำลังกำลังระดมกองกำลังนะ แล้วโอ้โห unit พี่แม่งไม่ไม่เอื้ออำนวยต่อการต่อสู้รถถังแต่สู้แต่มาแต่สามารถสู้คนได้ดี
มันมาแล้ว
ไล่มาแววเครื่องบิน เกตยัง
แมงวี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 หมา
ไม่ใช่ฝั่งกูนี่แหละ
อ่าเดี๋ยว
โอ้ยสิบเก้านาทีอะเนี่ย
เกตโอ้ยแพ้ชิบหายเลย อัปเกรด
ใครก็ได้เปิดเปิดฮาเลมเชคให้กูที่
ฮะ
ฮาเลมเชค
การเดินทัพมันเหรอ อันไหนอันไหนเส้นทางเดินทัพมันเหรอ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนั้นไม่ต้องก็ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ย unit หลงหลงเข้ามาเฮ้ยหนึ่งคัน
เฮ้ยอะไรมาเฮ้ยอันวันแทง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย unit หลงเข้ามา
เฮ้ยมาจากไหนเฮ้ย จากไหนเฮ้ย
กูบอกแล้วให้ป้องกันสะพานไว้
แม่งอ้อมเมืองมาวะ เดี๋ยวแป๊บนึงดิโอ้แม่งอัปเกรด
นั่นไงมันเริ่มดักมาหามันเริ่มดักมาหาเราหมดเลย
ก็แน่นอนก็ดูฐานพี่ดีเฮ้ย ฝั่งพี่มันระดมกองกำลังไว้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเอา unit คนเตรียมชาร์จ
เปล่าเว้ยมันมันลงมาทางตูมากกว่าทางพี่รู้สึกลงจิ๊บเลย มันลงมาทางผมมัน
แต่ว่ามัน
รู้ละว่า
เออมันลงทางแบ็กอะมันลงทางแบ็กอะไม่ได้ทางเนี้ยเนี่ยมันเล็งเราอยู่เนี่ย
มันจะบุกฐานไอ้ไอ้ลอสแต่ว่ามันมาฐานทางไอ้แบ็ค
คือมันมาทางเราไม่ได้อะ
แล้วทีเนี้ยไอ้แบ็คมันไม่มีอะไรป้องกัน advance tank พี่ สี่คันกำลังวิ่งไปแต่ว่ามันอยู่ในเมืองไงแล้วทางพี่จะเสียเปรียบ มีแมงหวี่บินด้วยดิ เฮ้ยสนามบินถึงไหนแล้วไม่ต้องอัปเกรดไฟตรง fighter แล้วใช้เลย
โอ้ยเฟลแล้วนี่หว่าเออ
ใช้เลยใช้เลย
ไฟเตอร์นะ
ใช้เลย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 ใช้ด่วนใช้ด่วน
กี่ลำ กี่ลำกี่ลำ สามลำแล้วกันนะล่วงหน้าไปก่อน เฮ้ยสองลำดีกว่าคิดถูกอะ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งล่วงหน้าใช้บินคุมคุมพื้นที่ถ่ายไกลอย่างเดียว เดี๋ยวรอรอให้มันเยอะก่อนแล้วพี่พร้อมก่อนแล้วเดี๋ยวแกค่อยมาคุมรถ
ใครแต้มเยอะคุมหน่อยดิ
ตอนรถถังวิ่งแทน ฮะ
ใครแต้มเยอะคุมหน่อยดิไม่พอ
คุมอะไร
อืมคาโมมันจะไปแล้วเนี่ยพี่กับผมเนี่ยจะไปหมดแล้วเนี่ย
ใช้อะไร คาโมคาโมอะไรเราคาโมมันคือมาเกมใช่เหรอ คาโมเรส
คาโมเฟล็กนี่แหละ
คาโมเรสอะไรวะคาโมเรส
คุมฐานมันจะไปแล้วไม่ได้หมายถึงเรดิโอ
โอ้ตาข่ายก็จบแล้วอ้าวคุมให้แล้ว
อ่าทางนั้น เดี๋ยวตอบแทนนะคุมฐาน
เฮ้ย โอเคตอนนี้มันเปลี่ยนเส้นทางมาหาพี่แล้ว
ตอนนี้สิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับเรายังไม่ทันได้เรายังไม่ได้กินน้ำมาเลยนะฮะ
พี่กำลังจะเซอร์ไพรส์ ไม่มีเวลาครับออกออกนอกจอไปได้ ผู้บัญชาการนี้แบบงานแน่นเอียดเลย
ตึงเครียดนะตึงเครียดสุดๆผู้บัญชาการตอนนี้เขาแม่งแอบตึงเครียดนะ
เครียดตึงเครียดบอทสองตัวแต่ไม่ทำให้เราโคตรตึงเครียดอ่ะ ลองเลยแคนนอน
ผมต้องใช้ทรัพยากรน้ำมันเยอะมาก
อ้าย
ยึดหมดเลย
เอ้ย Advanced Tank อัปเกรดเสร็จแล้วนี่ ตั้งนาน โอ้โห อัปเกรดทีแม่งคันแพงกว่าเดิมอีก แต่คุณภาพนี่ใช้ได้
เยี่ยคุณ เจ ไอ แล้วนะครับ
เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ unit ศัตรูกำลังจะโดนปะทะนะครับ ตอนนี้ unit คนแม่งกำลังเข้ามานะ ซึ่ง unit คนผมน้อยกว่า ไปเลยลูก เอ้ยอีเหี้ยคนรถถังแม่งหมดแล้ว Advanced Tank เป็นจุดอ่อน อย่าไปลูก Heavy Tank พี่ไปก่อน
โอ้ลูกลูกลูกอิตาลีบุกเข้าหาพ่อแล้วลูก
นิดเดียวเองลูกเอ้ย มีแต่คน รถถังไม่กี่คัน ชะ อ้าวแล้วครับตอนนี้สงครามภาคพื้นดินกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
แป๊บนึงลูกขอยิงก่อนลูกแป๊บนึงแป๊บนึงลูก
คนกับรถถังอะไรจะชนะ
รถถัง
<laughs> คนกับรถถังอะไรชนะ รถถังพี่ Heavy ต่อต่อสู้คนระดับสี่ <laughs> สู้คนได้สบายเลย
โอ้โห
ตู้มหนึ่งคัน ตู้มตู้มยิงใหญ่แล้วยิงแล้วโอ้ยประมาณ
อู้แมงวีไม่เอ้ยมาอะไรมาอะไรมา medium bomber no ยิงเลยยิงเลย อ้าวโลบิกอ้าวอ้าวคราวนี้มันมาตีนี่แล้ว
นะครับตอนนี้คนเริ่มเตรียมชาร์จแล้ว
มันจะมาตี
เอ้ยโหเหี้ยกลัว พี่กลัวอย่างเดียวกลัว bomber แม่งกาดป่าเนี่ย กาดป่าทีพี่หมดเลยนะ เอา unit ไปเพิ่มก่อน อ่า ตอนนี้ Advanced Tank Destroyer พร้อมแล้ว
จบยังนี่มีถามเลยนะจบยัง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอีก fighter กี่ลำแล้ว fighter กี่ลำแล้ว fighter กี่ลำแล้ว ลำเดียวเองอะไม่พอ สักสี่ถึงห้าลำอะแล้วมาบินวนแถวพี่เลย อ้าวทำไม
เดี๋ยวเสร็จนี่แล้วไปรับไป รับน้องใหม่ไหมจ๊ะ
Advanced Tank พี่แม่งหายไปไหนหมดวะจำได้กูสร้างให้มึงเยอะแยะ
ไปรับเด็กใหม่เปล่า
อย่าเพิ่งเลย
เด็กใหม่ Killing for เพื่อนมันเพิ่งถอยมาเมื่อวานเนี่ย
อือหือ
แบบบัตเดิลสามร้อยสี่สิบทู
อือหือ
ลดถึงวันที่ยี่สิบสอง
เออ เรื่องนั้นไปก่อนครับ เอา เอาเรื่องตรงหน้านี่ก่อนนะ <laughs> ไอ้เรื่องตรงหน้านี่ก็เต็มกลืนแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละ
Radio Silence
เอ้ย เอ้ยกูจะสร้างแล้วกูลืมอีกแล้ว
โอเค unit พี่ล่องหนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เอ้ยเหี้ย bomber เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ทิ้ง เยสรอดไป
ตอนนี้เออเดี๋ยวก่อนนะ
เอ้ย fighter กี่ลำแล้ว
สองลำ
แกมีไอ้นี่เนี่ย เอ้ย แกอัปเกรดไอ้นี่แล้วนี่
อัปเกรดก่อนอัปเกรด advance ก่อน
ไม่อัปเกรด อัปเกรดอะไรอะไอ anti-aircraft แบบเคลื่อนที่ได้อะปตแบบเคลื่อนที่ได้ มีแล้วใช่ไหม ส่งมาเลยสองสามคัน
ไหน
มามากองรถถังพี่หน่อย
แป๊ <coughs> บนึงพอรออ่ะนะ
เตรียม เตรียม เตรียมชาร์จแล้วเตรียมชาร์จแล้ว
มีแล้วมีแล้วก็ก็นั่นไงอยู่สองคันนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ไหนอะ
อัปเกรดอัปเกรดนะอยู่ตรงสะพานอ่ะยิงอยู่นั่นแหละ
ไม่สร้างสร้างใหม่เลยมาให้หน่อย พี่จะรอพี่จะรอ
ไอเอ็มหนึ่งเก้าหรือว่าอะไร เอ็ม หนึ่งเก้าหรือบอไอ้นี่
เอ็ม หนึ่งเก้าดิมัน มันวิ่งได้เคลื่อนที่ได้ด้วยไงไอ้เหี้ย
กี่คันกี่คัน
anti-tank ถ้าไม่มีอะไรคุ้มกันเสร็จคนนะเฮ้ย
กี่คันจ้าบอกเร็วๆกี่คัน
คันสองคันก็พอเอ้ยสองสามคันก็พอ แล้วก็
สามแล้วกันจัดมาไว้ตรงไหน จุดพลุเลยจุดพลุไว้ตรงไหนจุดพลุเลย
แล้วก็พี่เตือนนี่ด้วย ไอ้ anti-tank อ่ะมันสู้คนไม่ได้นะ
ไม้ใครดูจ้า
ก็คือแกต้องมีคนมาเฝ้า anti-tank ไม่งั้นโดนเก็บ
เอ้ยไม่ใครช็อตเฮ้ย
พี่เปล่าวะ ช่างมัน
เออพี่นั่นแหละ เฮ้ยเอาไว้ตรงไหนจุดพลุเร็วอ่าเห็นละ
อู้ ก็จุดตั้งนานแล้วไง
ตรงนั้นเหรอ
พี่อัพ howitzer
โอ้ขอบคุณมากครับไอ้บอซบ
พี่อัพ howitzer ละ howitzer กี่มมวะ
เออไอ้ฐานพอไปถึงวะเออน่าจะเอื้อวะ
โอเคครับเราลอกใหม่มันมาอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไร
มันเดี๋ยวมันก็อ้อมอยู่แล้วแหละฮะมันไม่อ้อมมันก็ไม่แปลกอะ
ไม่ต้องห่วงครับมันมันมันเข้ามาไม่ได้หรอกครับ <laughs> แนวในป่าพี่มี anti-tank รออยู่แล้ว
ตอนนี้สิบสองนาทีแล้วนะครับ
สิบสองทีแล้วนะครับ
สิบสองนาทีนะครับคงเอากันไม่อยู่แน่นอนครับ
เร็วๆสิครับ
โดนถล่มกันเละขนาดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวจะชาร์จแล้วครับเร็วๆสิครับ
เออตอนนี้ป้อมปืนผมมันไม่ช็อตทุกคันแล้วนะครับ
Surprise Attack เรียบร้อย
เย้
Surprise Attack ทีหนึ่งเรียบร้อย
คุณสมบัติฐานผมหมดทุกอย่างแล้ว เย้
เฮ้ย สามคันนั้นวิ่งไปไหนเฮ้ย
ให้มันได้อย่างนี้สิโรบิน
สามคันนั้นวิ่งไปไหนเฮ้ย เฮ้ยวิ่งไปคนละทางแล้วเฮ้ยสั่งวิ่งมาทางฐานพี่ก่อนแล้วค่อยกดไปตรงกองรถถัง
เฮ้ย
fighter กี่ลำแล้ว
โห fighter กี่ลำนั่นน่ะ
ลำเดียว <laughs> ไอ้เหี้ยกูเอาเยอะๆแล้ว เดี๋ยวจะชาร์จแล้วเฮ้ย
ต้องรีบทำลายฐาน fighter ละบุกละ
ใครมีปืนใหญ่ long range cannon บ้างเนี่ย ไม่ต้องหรอกพี่เองก็ได้วะ แม่งสั่งไอ้พวกนี้ไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยเฮ้ย เฮ้ยพี่สู้นานไม่ได้นะพี่เฝ้าป่านานไม่ได้นะ นี่อยู่นานยิ่งเสียเปรียบนะ
เอ้าหลุด
เฮ้ยน้องสาวไปไหนผิดจุด
แม่งไอ้เหี้ย bomber แม่งบินเฝ้าตรงนี้เลยเนี่ย
โอ้เครื่องบินแม่งทิ้งระเบิดเอาระเบิดเอามันจะไปบุกชนะไหมเนี่ย
radio silence ไอ้เหี้ยจะดับแล้ว
เอ้ยขอขอทำลายฐานด้านฐานเดียวเนี่ยเอารอดเลยนะเนี่ย ขอแค่ฐานเดียวขอยิงแค่ฐานเดียวเท่านั้น
เดี๋ยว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  สักครู่สักครู่ howitzer พี่ออกมาแล้วไม่ต้องบอก
ไปช่วยแล้วลำเดียวพอ
มันยิงมาอีกแล้ว
จะเอาไปทิ้งเอา unit ไปทิ้ง
ยิงก่อนเลย ยิงเลย ไม่รู้จะไกลแค่ไหนยิงเลย
ไปช่วยแล้ว ช่วยแล้วคันเดียวนะจ๊ะ
ยิงเลยไม่ต้องเล็งไม่ต้องรอยิงเลย
อ
เฮ้ยไอ้แบ็คี ถึงไหนแล้ว
อืมก็ดูเอาเองดีครับ
อ้าย ไงดีวะเดี๋ยว ที่เอคลาส
นั่นน่ะกำลังวิ่งไปหานั่นน่ะ
โอ้
สองหน่วยกับอีกสามคน
เวลาเดี๋ยวไม่พอ
เฮ้ย สองคนกับอีกหนึ่ง
ชาร์จ
ว้าว
ชาร์จแล้วเขาชาร์จแล้ว
เคไม่ใครดีจ๊ะ
พี่ชาร์จแล้วพี่ชาร์จแล้ว
เออ ดับไปต่อหน้าต่อตาจะเที่ยงแล้ว
โอ้กูชักจะเกลียดเครื่องบินฝั่งนั้นละ
ไม่ยอมไม่ยอม ต้องแอคชั่น
กระตุกนิดนึงเนี่ยพอเริ่มยิงกัน
เฮ้ยยัง มาแล้วมาแล้วแอคชั่น
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนเข้าชาร์จก่อนเข้าชาร์จจัดแนวก่อน ไปทีละ
นี่ใครรังสไนป์ก็มาอีกวะ
unit เดี๋ยวกูบึ้มทีละเรียงคัน ครับตอนนี้ บอท
พังหมดแล้ว
อิตาลี ตอนนี้อิตาลีเริ่มรู้ตัวแล้ว
โหเครื่องบินมันโหดว่ะ เกลียดเครื่องบินอ่ะ
ตอนนี้อิตาลีเริ่มรู้ตัวแล้ว
โคตรเกลียดเครื่องบินฝั่งนั้นเลย
เออ
เออไอ้เหี้ยปตอกูวิ่งไปหา
อยากฟังข่าวดีข่าวร้ายอ่ะ
คือ โอเคครับตอนนี้ผมมี
ฮะ
Harvester ไว้ใช้เองแล้ว
ข่าวดีครับ unit จะหาจะถึงไปถึงพี่เจยัง
ยังไม่ทันแล้วพี่เข้าชาร์จแล้ว
<coughs> ข่าวร้ายเว้ยเงิน ไม่สร้างไม่ทันว่ะ
พอ โอเคครับหน่วยทหารเก้า unit ยึดฐานแม่งเลยสัส โอ้ขอปืนใหญ่ยิงสนับสนุนหน่อยใครมี
ว่าเราคงทำได้แค่ทำแต้มแล้ววะตอนเนี้ย
ใครมีใครมีขอสนับสนุนหน่อย
ทำแต้มเหรอ ถ้าทำดาวถ้าทำดาวพอไหวว่ะ
ใครมีกูขอสนับสนุนหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไหวแล้วแม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเป็นเครื่องบินละไม่ไหวละพื้นดินคงไม่รุ่งอ่ะ
เครื่องบินเนี่ยไหวแน่นอนตอนเนี้ย
ไม่แกไม่คุ้มกันไม่คุ้มกันฐานตัวเองไง
ถ้าจะบุกอ่ะ กูเริ่มมานะ ไม่ใครเริ่มกูเปิดละ
อืมเปิดเลยครับผมมันมันมีใครห้ามฮะเปิดเลย
เฮ้ยพี่ชาร์จแล้วพี่ชาร์จฐานแล้ว ยึดน่าน่าจะยึดฐานมันได้แล้ว โอเคแต่ก็เสียหน่วยทหารไปเยอะเหมือนกัน
ไม่มีใครเปิดแล้วอยากเปิดก็เชิญเลยครับ
ระดมกำลัง เย็บอ่าหน่วยทหารราบกูมาแล้วยึดแม่งเลี้ยงฐานเลย เอช คิว แม่งอยู่ไหนวะ ไม่ต้องสร้างกูยึดแม่งทั้งหมด ฐานฐานกองเบียร์มึงด้วย
แม็กหมดก็เติมดิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเคพี่เจเขาทำแต้มนำชัยเราแล้วรอเครื่องบินรอเครื่องบินนิดนึงเฮ้ย advance ไปแล้ว advance ไปแล้วเดี๋ยว
ไม่ต้องแล้วเคลียร์เรียบร้อยแล้วทีเจ็ดรอแล้ว ที่เหลือก็ ไอ้นั่นอย่างเดียว รถต่อต้านรถถัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตูก้าแม่งทิ้งระเบิดใส่แล้วเออ
แป๊บนึงแป๊บนึงเครื่องบินเครื่องบินจะมาไปอีกสองลำภายใน
ยึดแล้วยึดแล้วยึดแล้วยึดฐานมาแล้วยึดฐานมาแล้ว ไอเนี่ย ไอซิคอรี่เอาแม่งตรงนี้แหละข้างคนแม่งตรงนี้เลย เอช คิว Q เอช คิว ยึดแม่งเลยไอ้เหี้ย เอ๊ะ เอช คิว มันหายไปแล้วนี่หว่า เออเรียบร้อยครับ โอ้ยเหี้ยสตูก้าแม่งทิ้งระเบิดใส่เอาใส่เอา
bomber ไปแล้ว
ได้ชิมเมนด้วย
bomber ไปแล้ว bomber ไปแล้ว
โอเคพี่ชาร์จแล้วเรียบร้อยฐานมันเสร็จไปอันหนึ่งแล้ว
ผม
ในแนวหน้าเหลือ เอช คิว มันไปก่อนเลยครับ ฐานที่เหลือ
ผมซอยฐานแม่แล้วยิงฐานแม่แล้วแต่ยิงฐานแม่มาแล้ว
พี่พี่วิ่งไปยึดฐานมันอยู่ ส่งหน่วยทหารราบไปแล้ว ตอนนี้ปตอมึงวิ่งไปถึงไหนแล้วเนี่ย พี่ไม่มีอะไรป้องกันทางอากาศแล้วของจริงนะเนี่ย ตอนนี้ fighter bomber สตูก้าแม่งบินมาเป็นแถวเลยครับ เออ
เฮ้ยใครก็ได้เคลียร์เครื่องบินหน่อยเออปลอเออมีมีปลอพี่อยู่นี่หว่า
เคลียร์เครื่องบินมึงอะเคลียร์ให้กูไอ้สัสไม่ใช่เคลียร์
แป๊บนึงดิเฮ้ยอย่าเพิ่งไป
มึงต้องเคลียร์ให้กูไม่ให้กูเคลียร์ให้มึง
รอตังค์ก่อนดิ
เอาฮา ฮาวิเซอร์ย้ายตำแหน่งยิง
สามสิบเออกดเลยครับสี่ลำละ
ไปยิงฝั่งตรงนู้น
เดี๋ยวก่อนนะรถจังมี
พี่ยึดฐานอะไรได้บ้างเนี่ย
มี fighter แอนวันมี fighter bomber กี่คันอ่ะ
ยังไม่ bomber เหรอสาม
โอเคพี่ตั้งฐานรถถังแม่งตรงนี้เลย
อืมโอเคโอเคพี่สี่พี่สี่โอเค
กำลังสร้าง เอ้ยขอขอขอเพิ่มขอเพิ่มกำลังสร้างเพิ่มอยู่
เก้าละเก้าลำพอไหวอยู่เก้าลำพอไหวอยู่เดี๋ยวขอดูก่อน
กำลังสร้างเพิ่มอยู่กำลังสร้างเพิ่มอยู่ใจเย็นใจเย็นกำลังสร้างเพิ่มอยู่
แปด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 ลำแปดลำพอเอ้ยเก้าลำละแม่งมาเพิ่มละ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว เคมต้องอะไรมากมึงเคลียร์หน้าซ้ายพี่อย่างเดียวก็น่าจะพอแล้ว แล้วเดี๋ยวที่เหลือพี่จะบุกชาร์จเองรอรอรวมกำลังใหม่ก่อน
ต้องชนะนะเว้ยอีกหกนาที ผมเริ่มเคลื่อนกำลังพลละ
ตอนนี้คือเครื่องบินมันเสีย พลาดตรงเครื่องบินมันอย่างเดียวเพราะว่าเครื่องบินมันเห็นเห็นรถถังพี่หมดเลย เห็นเห็น unit พี่ทั้งหมดเลย artillery พี่ก็อยู่ไกลเกิน
เดี๋ยว <coughs> เสร็จนี่แล้วไป Killing Floor นะจะ ไปเปิดเปิดซิงน้องใหม่
ไปที่หลังนะเชีย
ไม่นะไม่เอา
<laughs>
โอเคครับ
เดี๋ยวเราทำงานแล้ว
ตอนนี้
เวลเวสเวลสองแล้วแล้วถามดิครับ
เคลียร์
perk อะไร
เฮ้ยพี่เคลียร์ยึดฐานมันได้
พูดเหมือน
ได้หมดแล้วมั้งเนี่ย
แม่งใครรับสกายอีกวะ
เยสแม่งรถรถมันเอาเงินมาให้พี่แทน
Sharpshooter ว่าละ Sharpshooter ปั๊มไวสุดเออเครื่องบินพร้อมแล้วบุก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 ไปเลยไปเลยรอบทางเครื่องบินมีเท่าไหร่มึงใส่ให้หมด
มาเคลียร์น่านฟ้าหน่อยเร็วมาเคลียร์น่านฟ้าหน่อยเร็ว
เครื่องบินเท่าไหร่ใส่ให้หมดเครื่องบินเท่าไหร่ใส่ให้หมดใส่ให้หมด
มาเคลียร์น่านฟ้าหน่อยเร็ว
ไปไปไปเครื่องบินมึงอะ เครื่องบินมึงมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเร็ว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 
อ้าว น่านยอมหนึ่งแล้ว
พี่เก็บไปแล้วไง
เร็วเร็วเฮ้ยเครื่องบินกูไปบินฟรีเนี่ยเฮ้ยเร็วเร็ว
ก็อย่างเงี้ยแหละส่งส่งอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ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 
ไปเลยไม่ต้องรอไปเลย อย่างนี้เรื่อยๆ
เอออย่างเงี้ยปล่อยอย่างเงี้ยไปเรื่อย
นั่นไงเห็นไหมล่วงละเริ่มล่วงละ เริ่มล่วงไปทีละคันสองคันละเริ่มละเริ่มละ
ๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยชาร์จได้ชาร์จได้
ป้อมบุกครับ ผมเอาป้อมบุกอ่ะคิดดูป้อมบุก
ชาร์จได้ พี่ชาร์จแล้วนะ พี่ชาร์จอีกแล้วลอกแล้วนะ
เฮ้ยโอเคโอเคเอ้ยพอเอ้ยไหวไหวไหวพอตัวอยู่พอตัวอยู่
ไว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 เพราะ
เฮ้ยดูดูพวกเราเว้ยเราบุกแบบโคตรที่เลยใช้ตัวละครบุก
ชาร์จ รอ
ห้านาทีนะครับ
นะครับไอ้เหี้ยบอทบอทแม่งบุกเรากี่รอบปะเนี่ยแต่เราเหมือนชาร์จมันรอบเดียวจบเลย แหมต้องขอบคุณพี่ไหมเนี่ย ถ้าพี่บุกแล้วข้างนะ
เฮ้ยเฮ้ยข้างล่างยิง ข้างล่างยิง no เออโชคดียังทัน
ไอ้เหี้ยแล้วตอนแรก ตอนแรกเล่นพี่จะไปอะไรนะ support ช่วยพวกมึงใช่ไหมแล้วแบ็คบุก ไงเล่นไปเล่นมาพี่กลายเป็นคนบุกแทนวะ <laughs> ไอ้แล้วไอ้แบ็คเปลี่ยนกลายเป็น support เหมือนเดิม
ผมมาบุกจริงแต่ผมใช้อะไรบุกสังเกตบ้างไหม
โอ้
กู defense ว่ะ defense กู defense พี่เจอย่างเดียวเลยวะ
เอาเครื่องบินขึ้นเอาเครื่องบินขึ้นอีกรอบเอาเครื่องบินขึ้นอีกรอบคุมคุมฐานมาเลยคุมฐานมาเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงขอรอตังค์ก่อนรอตังค์ก่อนโอเคสามสิบอีกแล้วอะเดี๋ยวรอบุกครั้งนี้ก่อน
ไม่ไม่ต้องมาล่องรอตังเอาเครื่องบินขึ้นเลย เอาเครื่องขึ้นเลย
ขึ้นแล้ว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 ไปแล้วไปแล้ว บินไปแล้วลูก
เดี๋ยวพี่ พี่จัดขบวนใหม่ก่อนรอแป๊บนึง
โอ้โหตัดขบวนให้เร็วนะครับ
คุณบินผมไปแล้วคุณบินผมบินออกไปแล้ว
เออไม่ต้องจัดขบวนแล้วล่ะมันเหลือแค่เนี้ย
บินไปแล้วกองกำลังอีคารอสแบ็คล็อกชูเตอร์รวมหัวกันไปตุ๋ยแล้ว
โอเคครับ
ผมไปตีคันนั้น
เอ๊ะ
ตีตรงนี้ก่อนเลยอะอย่างแรกอะ
มี unit คนอ้อมหลัง
โหเครื่องบินโลเครื่องบินล้อจังหมดแถวโอ้โหไม่สวยเลย
เออไอ้แบ็คมีเครื่องบินแล้วมั้งเนี่ย fighter อย่างเดียวเลยวะ
fighter อย่างเดียว fighter อย่างเดียวเน้นอากาศเน้นอากาศไว้ก่อน
โอเคเพราะว่ารู้สึกจะมี unit ทหารสองหน่วยกำลังจะตลบหลัง
หมดแล้วว่ะ ที่เราไปยิงต่ออากาศยานสอย
ไม่เป็นไร
บุกแล้วตูม
โอเคปูพรมเลยปูพรมเลย fighter bomber ปูพรมเลย ไม่เห็นเหรออ่าไม่เห็น spy ให้อ่ะ
เห็นอยู่มันยิงอยู่มันยิงอยู่
จึง
โอเคโอเค
เจอฐานอีกฐานนึงละ
จึงเปิดให้หมดเปิดให้หมด เฮือ
โอเคมันวิ่งหนีไปนู่นแล้วคันนึง
ไปด้านหลังด้านหลังมันอาจใช้ radio silence ซ่อนทหารไปแล้วแต่พี่รู้ว่ามันอยู่ด้านหลัง
ใครพอยิงได้มั้งไอ้คัน เหลือคันเดียวแม่งยิงไม่ได้
นั่นกำลังบินไปแล้วบินไปต้อนรับแล้วบินไปต้อนรับแล้วคันเดียว
ไอ้ ล็อตล็อตเหลือ
คันเดียวเพียงความหวัง
สามนาทีนะครับเย้
เหลือ fighter bomber ใช่ไหมเหลือกี่ลำที่ยังไม่ได้ทิ้งระเบิดอะ
หมดยังวะ หมดยังวะเฮ้ยยังไม่หมดอีก
ยังยังเหลือเหลือ unit คนที่อยู่ด้านหลัง มันกำลังจะมาตลบหลังฐานพี่อยู่ที่พี่พึ่งอยู่ได้อะ เอา fighter bomber ส่งไปหน่อยดิตรง second ทางหลังสุดเลย
เฮ้ยเหลือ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 อยู่หกลำไม่ได้ออกหน้าที่ไปแล้วไปแล้วไปช่วยแล้วเหลืออยู่หกลำที่ไม่ได้ออกไปทำอะไรเลย
ส่ง เออส่งส่งส่งมาแถวนี้เลยส่งมาแถวนี้เลยมันมันซ่อนอยู่แถวนี้มันซ่อนอยู่แถวนี้
ไงกำลังบินไปกำลังบินไป
เฮ้ยไม่มีว่ะเฮ้ยมันแอบอยู่เหรอ
มีมีมีพี่เห็นพี่เห็นมันเดินมาเมื่อกี้ รอรอรอมันโผล่มา ไอ air recon ก็ได้
เฮ้ยมันเป็น
เปิดค้นหาเลย
ไม่มี recon หรอโทษที
ไม่มีเหรอ
ไม่มีรีไม่มี recon ไม่มี recon
ไม่ไรพี่สร้างรถ รถ recon เองก็ได้ armor recon หนึ่งคัน คันเดียวน่าจะหาได้หมดอะ
มาผม
เครื่องบิน
ครับ
เอา
เฮ้ยเจอแล้ว
จ้า
อันนี้ก็ได้วะ
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วนั่นแหละทิ้งไอ้ลอสกดเลย fighter bomber อยู่ไหนตะเกีย
เล็งแล้วเล็งแล้ว
นั่นแหละ เออเรียบร้อยหมดแล้ว
แน่ใจทำไมกูไม่
สอง unit
แน่ใจ
หมดวะ
พี่จำได้ว่าพี่เห็นแค่สอง
ยังวะ
unit
ยังวะ
เหลืออะไรอ่ะ
มันไม่จบอะไม่เห็นนะ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
อ่า
มันมันจะมี อีกกองหนึ่งยังมีอีกกองหนึ่ง
unitคน unit เฮ้ยใครสนามบินใครพื้นที่เหลือบ้าง
มาเคเองเคเองโอ้สองกอง
สนามบินใครพื้นที่เหลือบ้าง สร้างสร้างนี่เลยสร้าง air recon เลย
ไม่ต้องคันสุดท้ายผมเจอแล้วอยู่ไหน
ไม่ต้องไม่ต้องมันมีตรงนั้นหนึ่งตัวหนึ่งมันมีหนึ่งตัวหนึ่ง
เล็งแล้วเล็งแล้วเล็งแล้วผมเล็งแล้วยิงแล้ว
Spy spy จึง
รถถังนี่หว่าไม่ใช่
anti เบอรี่ anti aircraft
ยิงแล้ว
จิบเบอรี่ยิงเลย
ไปแล้ว
รถถังพี่ไปแล้ว
แถมให้ครับ
วิ่งมาแล้วโอ้เฮ้ย
เฮ้ย พึบเลยครับ
อ้าว เฮ้ย
เฮ้ยมีฐานมีฐาน
โอ้โหมันไม่ได้เหลือแค่ฐานมันเหลือเป็นฐานเลยว่ะ
พึบแล้วเจอเจอาร์แล้วกำลังจะหลุด
ออกมาคุมมาคุมเน็ตไว้มาคุมเน็ตไว้ เปลี่ยนเป้า อีกนาทีครึ่งนะครับอีกนาที
ถึงแล้ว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 
โอ้
ครึ่ง
มาเลยยิงแล
เฮ้ยมั้นไม่ได้เหลือนิดเดียวแล้วโอ้โหมันเหลือเยอะเลยเฮ้ยเฮ้ย
ว โอ้
เฮ้ยเอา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 กำลังทั้งหมดเอากำลังทั้งหมดกลับมาเลยเอากำลังทั้งหมดกลับมาเลย
ไม่ได้เลยทีเดียวอะ เฮ้ยแล้วอีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
หนึ่งทีหนึ่งทีเราเราต้องทำแต้มต้องทำแต้มจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
รถถังมาเคลียร์แล้วรถถังมาเคลียร์แล้ว เฮดคอร์ดเฮดคอร์ด
โอ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนมาบอกว่า Battlefield สามสองร้อยเก้าเก้าโอ้โหขอบคุณมากครับมาบอกกูตอนนี้
ไหมช่างผมไหม
เฮ้ยมีป้อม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 
กูรู้ตั้งนานแล้วครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
เฮ้ยอันนี้แทงพี่ยิงหาไม่ได้ดีกว่าปล่อยไป
เฮ้ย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 ไอ้นี่ถอยถอยไอ้นี่ถอยเฮ้ย
ไปปืนไฟปืนไฟ
อืมมันไม่แค่ปืนไฟอย่างเดียวนะ
อยู่แทงทิ้งทิ้งอ้าวอ้าวเหลือป้อมแล้ว
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ยังยังอยู่นอกระยะอยู่นอกระยะอยู่นอกระยะ
ยิงแล้ วยิงแล้วโอ้ตูม
ยิงแล้วเรียบร้อย
เหนื่อยแท้เหลา
โอ้ แล้วแล้วก็จบไปนะครับแมตช์นี้ใช้เวลาไปยี่สิบเก้านาทีกับอีกสิบเอ็ดวิอีก
โอ้ ย
อีกสามสิบเก้าวิ
เกือบดิเกือบแพ้เกือบจบเวลาแล้วอะ
อีกสี่สิบเก้าวิ
โอ้โหสามพันขอบคุณมากครับ
โอ้ <laughs> โอ้
พอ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 
โอ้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 